200บอน300
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เชฟกละ ไปใช่ไปใช่เอา โอ้มาตรงนี้
อย่าเข้ามาพอตรงมือ
อย่าเข้ามาพอตรงนี้
อย่า
เออนั่นน่ะเธอขึ้นเทิงมาตรงนี้ผู้
แม่น
เด้
เพิ่นขึ้นเทิงเด้
โอ้เพิ่นขึ้นเทิงอ่ะ
ให้เพิ่นใกล้รถให้เพิ่นถ่ายรูป
เด็กเห็นตาหางแล้วก็หัว
ในตู้
เป็นตาดำๆตาเป็นกะ เอาหายไปแล้ว
พาอยู่นี่นะ นี่นอนรวยอยู่น่ะ
ยังบ่ทันหายได้
นี่
เห็นบ่ว่าตรงนี้
เห็น
ตาดำๆนี่น่ะหัวนี่น้อยนะ
ตาดำ
เอาหัวหน่อยๆ
เห็นหัวอยู่ค่ะตาดำๆตาดำๆมีผมหัวลาย
มีผมพ่อ
น้องหลอดให้ว่าคัก
ยังว่าใคร
โอ้ยไปตะเตะได้หลอด
ๆปากดำ
ปากดำๆมีผมพ่อ ยังไง
งูดิ
งู
งูเขานั่น
เขาเศร้าแล้วผู้
เขาเสาอันแม่น้องนี่โอ้ย
โอ้เจ้าที่เลยนะ
ก่อยกำลังว่า
ฮะ
ก่อยกำลังว่าจะเปิดประตูอยู่นี่
อ๋อกระโดดลงเลย ให้มึงดูหาช่องดูหันงูโตซ้ำทางนี้
ไปนะ
ขอได้กี่นะ เห็นบ่
นี่
เฮ้ยนะอุ้ยตกใจเบิดไปแล้ว
นี่ มาพี่ก่อยใจมึง นี่เห็นว่านั่น
เออเดี๋ยวลอยเลย
นี่ออกไปพูดละ
เปิดภาพมานั่งอยู่กับลูกสองคนให้พี่น้องเอ้ยสบายดีป้าลูกหน่อยลูก
สบายดี
โดยกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญบ้านนากับน้องสมบูเปรี้ยวน้องดอด สมบูเปรี้ยวหรือสมบูหวาน
หวาน
สมบูหวาน <laughs> สมบูหวานพอแล้วเนาะโดยอ่ะนี่ไม่ดอก นี่ก็นางอยู่ตูบของแม่น้องนิงพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่เพื่อนน้องสมบูตอนนี้แดดซองได้นะอากาศกะร้อนๆแน่เนาะนางเนาะ โดยเป็นอะไรเรื่องการเรียนบ่นี่
เรียนได้แล้วก็ตัวหนึ่งบางทีก็บ่ได้บางทีก็ได้
น้องหลอดเป็นยังหามคือหนาเมื่อแท้หามคือเครียดเรียนนั่นน่ะการเรียนให้อันน่ะเพิ่นให้เรียนหลายบ่
เจ็บคอ
เจ็บคอ อ๋อเจ็บคอไปกินบานลายบ่ โอ้อย่าไปกินบานลายได้สับบัดนี้เด้อ เจ็บคอคนนะกินได้ยานะคะ
ยัง
ยังไม่ได้กิน เมื่อวานนี่แม่บุญชื่อมาอยู่ยาแก้เจ็บแต่ว่าเอาลงไว้เฮือนผู้ มีอยู่บ่ยาแก้เจ็บ
บ่มี
มียาให้ใส่
บ่มียา
ไม่ยายังยาบล็อกยาพารากับคือเก่าได้มันต้องกินยาแก้อักเสบเนาะ เจ็บคอเพิ่นว่าเนาะ กินมันอากาศร้อนได้ไม่ตู้เอาเงินให้เท่าไหร่มื้อนี้
3,000
คนละ 3,000
น้องสอง
เจ้าสอง
5,000 มื้อเช้า เอามา น้องหลอดกับน้องคนละซองแล้วก็คนหนึ่งซื้อกินนำกัน
โอ้ซื้อยังได้1,000กินน้ำกันอีก
ขนมอมสองก้อน
นั่นแหละกินขนมอมแล้วพากันเจ็บคอให้มักละ เนาะ คิดว่าให้กับเอื้อยนะคือว่าหน้าบูดงอนมาแท้บ่นี่ คือไม่บุญก็คือยังบ่ได้ให้วะ <laughs> บ่ น่ะมันนั่งอยู่หน้ามืดก่อนได้ เจ็บคอเฮ็ดให้เฮาบ่อยากเว้าได้เนาะ ถ้ามีน้ำมะนาวเฮาบีบน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่นน่ะกินมันก็สิเฮ็ดให้เฮาเจ็บคอแต่ว่าเฮาไปเฮียนอากาศร้อนน่ะบ่ให้กินของเย็นหลายนะครับเด้อ แต่เฮาเป็นไข้มานี่เฮานี่แหละสิขาดโรงทำโรงเรียนเนาะ
โดย
โดย ไปสากก่อนสิแม่บุญมีเรื่องเว้านะมี สิเอาข้าวดีหรือข้าวร้าย
ข่าวดี
เอาข้าวดี
โดย
ถ้าเอาข้าวดีนี่ก็ปะย่างเขาเพื่อนเฮาก่อนปะ ย่างไปเบิ่งเพื่อนเบิ่งซานก่อนเนาะ ให้บัดนี้เกิดแม่บุญ <laughs> โอ้ยบุญบ่ เราจำได้บ่เกิดไผเป็นเกิดไผคือกันแท้ ฮะ
นี่
เอาแม่นวลเอาไปกันดารักมันกับเจ้าบ่นะ โอ้สบายดีอ่ะนั่งดีกับแม่นวลกันแป๊บนึงนี่ล่ะ ยังจะไปเฮ็ดหยังนะ
ไปเลาะๆเบิ่งนี่นะยังมีของดีเนาะน้องโย
ไปลักคนมันแม่น้องนิงบ่
ยังบ่ถึงเวลาคน
โอ้ ข่อยเห็นแล้วหัวนึงพวกใหญ่นึงมึงกินนี่
บ่ โอ้สร้างว่าแท้
แต่ว่าบ่กล้าเรียนเพิ่นป๊อบเรียนเพิ่นใหม่
อืม
หัวแต่ว่าเฮากินซุมซี่ซุมหาก็บ่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นมันที่ว่ามันกินได้ในมันบ่กินบ่ได้แน่จักตัวใดกิน้ได้บ่ดำแดงบ่เพิ่นเนาะนะ
โอ มานี่คือ เงาใหญ่เนาะ
เหงาใหญ่
ดำก็ใหญ่
งามเลยมันเราเนาะ โดย ไปทางใดมาทางใดเจ้าบ่นี่
มานี่แหละ
ตั้งมานี่เลย
มานี่เลย ตั้งมกตั้งใจมานี่คนเดียว
คนเดียว มาคนเดียวสายเดียวสายชินเลย
อย่างเนาะ
เป็นยังไงวะนี่
ล็อกแรกล็อกแรกแท้จะบอกว่าสบายไปยักบ่ล่ะ
ลอกแรกลอกแรกได้วะนี่ บ่สำบายบ่
ฮะ
คิงอุ่นๆเบิ่งดูสมโบคิงสมโบนะ
โอ้คิวอุ่น
เออชมกัน
สำคัญ
อากาศมันร้อนเนาะ
อืม
ลูกคิงเมนวลนะ
ไปเงยคอยยางแล้ว
<laughs> เหื อย่อยเปียกไปเปียกติ
เรือ หาเรือมงมงแล้วจะอีหยังอียาแล้วสัมมพีแล้ว
จำปะปิจำปะพันเนาะ โดย รีแดะมื้อนี้ทั้งเฮากันนัดกันกับเมนวลมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ยแม่นวลก็มีเวียกกับสาวบุญสาวบุญก็มีเวียกกับสาวนวล
โดย เอ้าอหยังโน้บ่าย
ฮะ
<laughs> ว่ามีเวียกข่อยจักมีหยังเลยตกใจเลยเนาะน้องชมพู่ว่ามีเวียกว่า
เอ้า ปาสิมาให้เจ้าเห็นละ
โอ้ยตายรถมาให้ถึงอย่างเนี้ยบาท
วานนี่ละโทรหาเจ้าบ่ติดไปใช้วานนี่
เอ้า โอ้ยพูดแล้ว ข้ามเครื่องบินไปแล้ว
ขับเครื่องบิน
ขี่เครื่องบินข้ามไปพังไทยพูดแล้วเมื่อวาน
โอ้ได้นั่งเครื่องบินดีบ่
โอ้ธรรมดาแล้วบ่เคยขี่แต่เกิดลองเบิ้งว่า
แพงบ่ไอ้เครื่องบินนี่แพงบ่
เอ้าบอกเลยบอกถามข่อย
เอ้าเนาะ <laughs> ว่าได้นั่งเครื่องบินเนาะแพงบ่
หยอกว่าหยอกขี่รถหาธรรมดา
ไปยังอ่ะนะ
กระเบิดรวมแล้วก็ตกอยู่5,000ปลายเด้เมื่อวานนี่
ค่ารถนี่บ่
ทั้งอยู่แม่น ทั้งกินทั้งอยู่วัดใจเช่นนี่จ้ำหันบอล200บอล300
เฮ้ย เฮ้ย
จะย่านละวันนี้
เชฟกละ ไปใช่ เอ้า โอ้มาตรงนี้
เดี๋ยวนะ
งู ตรงไงนึงลงดอด
อย่าเข้ามาพอตรงนี้
อย่าเข้ามาพอตรงนี้ เข้านี่ได้กินนี่โตบักเงานึง
โอ้ยว่างูสิง
ว้าน้องหลอดว่างูงูเพิ่นว่า
งูสิงบ่ ใช่บ่เห็นนะล่ะ
เขาในพื้นแล้ว
ตาผาดบ่
เอานี่บ่
นี่เอาไม้ในหลอดแล้วแง่มึงด้วยค่ะ
เราบ่เห็นเดือเสื้อได้เนาะเฮ้ย
เขานี่ได้เห็นอยู่ข่อยเห็นอยู่ห่างมันแต่ว่าเบิ่งบ่ทัน ได้อยู่เทิงหาเห็นบ่
นี่
ขึ้นเทิงบ่
ขึ้นเทิงหาเห็นบ่ เกี่ยวขึ้นเทิงหา
ดีแท้เนาะ
ทางไล่ๆเขาหน่อยเห็น มันสีเขียว
สี
ได้ลงพื้นได้หลอดเห็นบ่นั่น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 
โอ้ยงูเขียว
โอ้
เขียวงูเขียว
เห็นบ่เห็นบ่ เออนี่น่ะ โอ้
งูเขียวงูเขียว
โห ไปแล้วไปแล้วผู้
นี่นี่นี่
โอ้โหกลับไปพูดละ
นี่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 
ยังเรือเขาไปวังเก่าอยู่
อืม
นี่นี่
ใช้ดินนี่หน้านี่งูหมักมาต้นเนาะ
เดี๋ยว
นี่นี่ขึ้นเทิงแล้วระวังพี่พี่นี่นี่นี่เห็นบ่ไหมค่อยนี่
ว้าย
นี่ไหมค่อยนี่
เออ
มีผิดไหมงูเขียว
งูเขียวหางแหมไปจากนี่ งู
ก็หนังมาก
ยังอยู่
อืมโอ้ตกใจเฮ้ย อันนี้แทงค่ะโอ้ยเนาะเกิดมันเต้นพ่อแม่พี่น้องเลย นี่นะง่านี่แทงขาชะบุญเมื่อกี้นี่
กำลังรุ่นงูอยู่บ่
กำลังดุดงูอยู่แทงปุดปุดเกี่ยวงูมาตอดเชียว
งูครบ
งูครบ
มีบ่
ป้าป้าอย่าเราเห็นเพิ่นนะป้า
นี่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 นั่นนั่น
เฮ้ย
เป็นยัง
เดี๋ยวเข้าใกล้รถใช่
พี่พ่อครับ
เฮ้น่ะลอยขึ้นนั่นน่ะ คุณเห็นบ่ ลอยขึ้นเทิงผู้ เห็นบ่นี่เออนี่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 ลอยขึ้นเทิงได้เห็นบ่นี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 ่
เออเดี๋ยวเห็นแล้ว
สดปูนปูน
จ้องลายเลย
เออมันต่อตาเด้อ
ยังซึมอยู่
จะชึงอยู่นะ
ไปซับ
มึงดอดว่าแต่ย่านกี้อยู่ประเทศงูแล้วก็โหลดตูบไปแห้ง
เอ๊ะ ตายทำตายขึ้นบ่
พาพาพาอย่าอย่า
เออนั่นน่ะเธอขึ้นเทิงหัวตรงนี้ผู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
เดี๋ยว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 
ให้เพิ่นขึ้นเทิงเด้
โอ้คนขึ้นเทิงอ่ะ
ให้เพิ่นใกล้รอดให้เพิ่นถ่ายรูป
เดี๋ยว
ข้างได้เห็นสัตว์
นี่นี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่นนั่น นั่น เด็กเห็นแต่หางแล้วก็หัว
ในตู้
ผัดตาดำๆตาเป็นกะ เอาหายไปแล้ว
พาพาพาอยู่นี่นะ นี่นอนรวยอยู่น่ะ
เนี่ยมันทันหายได้
นี่
เห็นบ่ว่าตรงนี้
เห็น
เด็กตาดำๆนี่หนักหัวหน่อยนะ
ตาดำ
เอาหัวหน่อยให้ยับเข้าไป
เด็กเห็นหัวอยู่ค่ะตาดำๆตาดำๆมีผมหัวลายๆ
มีผมเพราะ
น้องหลอดให้ว่าคัก
มันยังบอกใคร
โอ้ยไปตะเตะได้หลอด
ปากดำ
ปากดำๆมีผมเพราะ
มือ
ตาดำกับหัวลาย
นอน
เออมันโมแม่นอะไรนะมีผมนะ
นิ่งเลย
โอ้ยมันสีโตงามเลย มันตาอยากรู้
เอาจะเข้าใกล้ที่ละบัดค่ะหลอด
ไปทางไหนล่ะ
เอ๊ะ
ลงพื้น
นั่งได้ไหมกุนมันเรือลงไปค่ะ
ไป
ป้าป้าจะป้าปล่อยเพิ่นอยู่แล้วหาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวนะอยู่
ป้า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 
เห็นแต่หางไม่ได้เห็นหัวอยู่ค่ะ หางหัวหัวหางหัวเห็นแต่หัวกับหางและยังเพียงหางหางหาง
มีผมบ่
มีผม
ปากดำๆมีผมบ่ มันบ่ใช่มันไอ้บ่แม่นงูแน่ป้าไปไป
เอ๊ะเหยียบมือ
ไปเดี๋ยวป้าป้าจ้าเพิ่นออกไป
เออป้าป้า
ให้เพิ่นอยู่นี่ละ
เพิ่นอยู่นี่แหละ นี่เขาพื้นผู้ ยัง ฮะ เอ้ยเหยียบมือ โอ้ น้องหลอดไอ้กินนี่ยังมาดาว่าเจ็บคออยู่
เห็นงูวิ่งเลย
เต้นลกขวบมันได้เลย
สุดยอดยังนะ
เฮ้ยเอ้ยเหยียบไปได้นะเหยียบแบบไรคือเลือดออกนะ
กินยังนะ
พ่อจับไม้ในมือแล้วก็เหยียบลง
โอ้เอ้ยไม่ได้ตั้งใจ อย่าให้เอื้อยเด้อเอื้อยบ่เห็น ขอโทษน้องแม่
ขอโทษนะแม่
ขอโทษ
เออ
<laughs> ขอโทษเอื้อน้องเลยมากอดมึงด้วยกอดน้องเลย เออขอโทษเฮ้ยหัวเลย เออเดี๋ยวเราได้นึงนึง
เดี๋ยว จิ๊บจิ๊บ
โอ้เจ้าน่ะจับไม้โดดพอดีเอื้อยยันงู
โอ
แต่ไปเหยียบไม้กับกันมือลงกระทับใส่กันบ่
้ ผิดพลาดหน่อยนึงบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ผิดพลาดนิดนึงบ่เป็นหยังดอก
ครบอยู่แล้วว่าล่ะ ครบอยู่นะหานิ้วคือเก่า
<laughs> บ่ได้ขาดดิ โอ้แบบว่าที่ของแม่น้องนิงนี่บ่แม่นเว้าได้
เออ อืม
งูสิมักอยู่ เจ้าอันเจ้าที่เจ้าทานบ่หรือว่าเฮากะแบบทำงูธรรมชาติเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้เนาะ อืม
เห็น
ชุ่มเย็นว่าง่ายซะ
มันว่าเห็นแต่คนเดียวเห็นนำกันเบิดเลยเจ้าเห็นอยู่บ่เจ้านะ
เห็น
ขน่อยเห็นมันเหลือง
มีผมคือน้องหลอดว่าอยู่บ่
บ่นะ
บ่มีผมขน่อย
บ่ บ่เป็นนั่นได้
เลย เลยปากอะไรก็สมบูรณ์เจ้าเห็น
ปากดำๆเลย
ปากดำๆน้องหลอดมันมีผมนำ
ตากะดำๆ
ตาดำเยอะตางู
ทั้งหัวหาลายลาย
อืม
ลายขาว
เดี๋ยว
โอ้งูเขียวนี่ถ้าว่า
แล้วเราเทหัว
โอ้เราแทหัว เราหาชีวิตอันชิกมากไปจากเนาะ
โอ้ยใจหัวเนาะโอ้ย
เราเทหัวนะ เราตายหัว
เออ
หาที่สบุญทำสำนวนว่าเมื่อวานนี่โทรหากับบ่ได้มีอย่างไรดอกว่าข่อยสิมาพี่พอดีเมื่อวานนี่
อืม โอ้มาบ่สาวานนี่ก็
โดย จะโทรหาเจ้าบติกก็เลยบ่ได้มา
เลยบ่มาโอ
โดย้ว่าเจ้าว่ามีเวียกกับข่อย
โอ้ โอ้โอ้
เนาะ กะเวียกสาวนวลเพิ่นกะคือเพิ่นแจ้งไปแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะมีงบค่าสร้างแล้วเพิ่นสิฝากไว้นำทางสบุญไว้เนาะ
โดย โดยสมทบกัน
สมทบกัน
โดย
กะพอดีแล้ววันนี้ทั้งสาวบุญกะสิแจ้งทั้ง FC ทั้งสาวนวลเลยหรือว่าทั้งผู้ใหญ่ทั้งสาวนวล้
โอ
โดยทั้งสบุญทั้งเอ้ยฮักของสบุญฝากมาซอยสมทบอีก 10,000 บาท
โอ้ดีใจวะล่ะ
ดีใจ
เออดีใจ
10,000 บาทกับของแม่นวล5,000เป็นเท่าไรดุ
หกบ่60,000บ่
โอ้ธรรมดาแท้บาทนี่
6,000 บาทบ่
ฮะ
6,000
อะไรก่อนอะไรก่อนอะไรเลขมึงก่อน 10,000 กับ 5,000
เอาว่าง่ายๆซะ10,000กับ5,000เอา 10,000กับ 5,000
15 15
15เออ โอเคผ่านไปสิบ่า60,000 บาทคือ
โอ้ยเจ้าหูว่า
ฮะ
ลำคลิปลุงเฮิมนะ500เดือนผู้นี้
บ่
อาจก็เอ่ยว่า500บัตรลุงเฮิมว่า500เดือนบ่ลูก
เออ อันยังที่ว่าเมียนวดมีเงินน่ะเนาะเออ
เออ ผู้นี้ว่าเท่าไรก็อีละ
5,000 บาท
เออ 5,000 บาทเราถือผู้นี้นะ
อื ม อืมก็พอดีแล้วมันนี่ ทางสบุญก็มีเพิ่มมาอีก10,000 บาทเด้อสาวนวลเด้อก็รวมกันแล้วทั้งเจ้ากับข่อยก็ได้อยู่15,000
โดย ดีใจน้ำน้องเพื่อน
บาทน้อยล่ะเนาะ
โดย
โดย ยังเหลืออยู่อีก10ปลายพันบาทนี่เนาะ
14,000เนาะ
14,000ยังเหลืออีก 14,000 บาทนี่ถ้าได้ตัวนี้มาเพิ่มอีกอ่ะ
โดย
สิให้ทางพ่อสร้างมาดำเนินการเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย เพราะว่าทั้งแม่บุญกับแม่นวลนั่นช่วยกันเดี๋ยวนี้หันแม่บุญมี 10,000 แม่นวลอยู่มีอยู่ 5,000 โดยแต่ให้เจ้าเราเงิน
โดย
10,000 บาทมานำแม่บุญนี่เจ้าคิดว่าเป็นไผ
แม่บินกับพ่อเพชร
เด้อ
โอ้
จำได้เนาะ
จำได้
ยังบ่ลืม
โดย บ่ลืม
ยังบ่ลืม
โดย
ดีแล้วใครสิลืมเพิ่น
โดย สั่นเนาะมีแต่ว่าให้แม่นวลนั่งเฮ็ดเวียกของแม่นวลก่อนเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งเฮือนแล้วจังขอบุญขอบคุณทางแม่บิ่งบ่ได้ก็ไปบอกย่าเลยปะ
โดยโดยโดย
โดย
โดยโดยสบายด
โดยสบายดีเด้อสาวนวลเด้อ
ีโดยโดย
โดยให้สาวนวลเฮ็ดเวียกของสาวนวลก่อน
ตามสบายโดยโดย
ค่ะ รีพากันมานั่งลิ้นอยู่นี่พ่อพี่น้องเอ้ยพอดีทั้งน้องโดดก็เห็นงู พัก จากว่าบ่มีเสียงเสียงดังปันยัง งูบ่มีผมก็ไปงูมีผม <laughs> เอ้ยดังดึกทรายข่อยเนาะ ก็คือว่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางเฮาก็ มีข่าวดีมาแจ้งทาง ลูกๆมื้อนี้หรือว่าสมโอก็น้องหลอดแหละนั่งอยู่เตียงพี่ก็ได้บอกละ เย็นคักเป็นยังอยู่นี่เนาะ
โดย
เออเฮือนน้องสมโอคือเย็นอยู่กล้วยหันมันน่ะมันต่ำบ่
ตาม
มันต่ำ
โดย ว่านั่งกะซี่ก็ อยากไก่งู
ฮะ แม่นบ่
โดย มันมักแหลกได้ มืดมันใหญ่ตรงงูเขียวมันเลื้อยไปมันไก่ผู้ใหญ่นะมันแหลนหนีไก่ผู้ได้พอโอ้มันก็แหลนไก่ผู้ยังยืน
ยันนั้น มันเอ็นใกล้อาจจะเห็นแนวบ่ดีเนาะ
โดย
คุณเจ้าก็อย่าเล่นเข้าไปหาไร่ใกล้บ่งคกด้วยยังเด้อ
โดย
คือว่ามักไปหาไร่เก่าไร่ใกล้ เนาะ วันนี้มีแต่ว่าถ้าไผมาถ่ายคลิปถามอีหล่าเด้อว่าเป็นลุงเพิ่มพ่อบุญพ่อเสียง
โดย โดย
หรือหลายๆคนเข้ามาหาอีหล่าเด้อ
โดย
ให้เจ้าแจ้งว่าเพิ่น แม่บุญมีงบเท่าไหร่เนาะ
โดย 10,000 บ่
แม่บุญมี 10,000 แม่นวล 5,000 บาทแต่ว่าตอนนี้อยู่นำแม่บุญแล้ว 15,000 บาทเด้อ
โดย
โดยใช้เอิ้นแม่ย่าบังดูค่ะบอกแม่ย่าก่อน เนาะแม่ย่ากำลังไงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปะจ๊ะ <coughs> มาเสียหญ้าบ่ ไป อ่ะแม่ตู้มาแล้วบัดนี้โดยสบายดี ไปหากินยาบ่หำ เวลาเจ็บคอเลยตู้
ก็มียาอยู่จะกินหลายบ่อยากให้กินหลายน้ำยังเป็นตำหงยัง จะพาเขาไปโรงเรียนแหละเขาเป็น
กินน้ำมันนาโคกกันนะจอกละ 2,000 น่ะเนาะ
โดยมันแบบว่ามันหมดลม
อ๋อมีอยู่บ่ยาน่ะหายลานกินแน่เด้อ
มีอยู่มียายังยาปลา
แต่ว่าบ่ไหวตอนแรกน่ะบ่ต้องให้ไปเบิ่งคืออ่อนๆในแอด
เออสีเกิดสีหอนๆได้คืน
มีแต่วันนี้หั่นสมมุติว่ามีไผเอาเงินให้หั่นบ่ต้องซื้อแนวหวานเด้อนางเด้อ
โดย
เห็นหมู่กินแต่บ่ติเล็กน้อยเนาะ
นั่นแหละมื้อนั้นก็ไป
หมู่ซื้อแซวๆ
ให้น้องให้ในบุญบ่ให้ ให้น้องให้
ไผเอาให้ล่ะ
9,000
แม่บุญ
หมดเลยเหลือมมา
แม่บุญหายเท่าไรก็มื้อนะ
ผู้ละ10บ่ บ่แม่นผู้ละ 10 แหละ ไปซื้อน้ำซื้อสั่งน้ำก็
มันได้กินหลายก็บ่ดีเนาะ
น้ำโคกหมดลม
มีแต่ว่ามันน้องหลอดนะหายากินมื้อนี้เฮาที่เฮาเข้ามานี่ ทางเฮามีงบมาเพิ่มเด้อแม่ตู้เด้องบค่าสร้างเนาะ
โดย
ทางเฮามีอยู่ 10,000
โดย
บาท
โดย
โดยแล้วก็มีทางสำนวนมอบให้เฮาอีก 5,000 บาท เป็น 15,000 บาทเด้อ
โดย
โดยหรือว่า 15,000 ได้เว้าง่ายๆเนาะ บ้านเฮาเอิ้น 15,000 แต่ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหมื่น
โดย
15,000 โดย ถ้าไผมาแจ้งถามหรือว่าไผมาถามมาหยังกะมาแจ้งบอกเพิ่นเด้อ
โดย
ตอนนี้ทางสบุญมีแล้ว 15,000 บาท โดย ที่บ้านแม่บุญหันก็เป็นเงินของทางแม่บิ้งกับพ่อเพชร
โดย
โดยมีแต่อยากให้ทางสมโอกับแม่ตู้น้องหลอดขอขอบคุญขอบคุณเพิ่น
มาแม่น้องหลอด
ขอบบุญขอบคุณนำแม่บิ้งกับพ่อเพชรที่มาเป็นโฮมไซกับท่านทั้งสองก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแม่บิ้งกับพ่อเพชรสรุปลามาสำใดก็ขอให้ลายกับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุคือแม่บุญคือกันถึงมาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแม่บุญสรุปลามาสำใดก็ขอให้ลายกับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดย
ขอบใจหลายๆขอให้ชีวิตดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแม่บิ้งกับพ่อเพชรสรุปลามาสำใดก็ขอให้ลายกับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดย
คือแม่บุญคือกันถือว่าเป็นบุญใส่ลูกหลานก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแม่บุญช่วยลูกสลามสำใดก็ขอให้ลำคืนและเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดย
เออ
อยากให้แม่ตู้เว้าบาทหนึงเนาะได้ยินแต่ลูกหลานอวยพร
โดยขอใส่อวยพรให้แม่ตู้เด้อมีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเอาให้เป็น
เอิ้นเพิ่นลูกก็ไล่เนาะเพราะว่าเพิ่นอาจจะเป็นรุ่นลูกแม่ตู้เพราะว่าอันว่าเอ้ยบิ่งกับไอ้เพชรนี่
โดยมาเป็นสุขภาพขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่ามีสุขภาพเข้มแข็ง ไปทางใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเป็นของโพมใส่ให้ลูกให้หลานเด้อ
โด
ขอให้พรบ่เป็นปานใด
ย โอ้ยเพิ่นบ่เป็นกะเฮาต้องคอยเว้าคอยเอาเนาะ
โดย
โดยจากไหนก็มีแต่รอถ้าว่าเฮามีงบเพิ่มอีกเนาะเฮาก็สิให้ทางสร้างเพิ่นมาดำเนินการก่อนหรือว่าสิเอาขั้นตอนที่ว่าก่อสาบนี่แหละก่อนว่าจังใดก็รอถ้าเบิ่งทางทีมงานของเฮาเพิ่นมีหยังเพิ่มเติมนำกันเนาะเด้อตู้เด้อ
โดย
โดยมื้อนี้แม่บุญบ่ได้ซื้อขนมมาเลยบ่นี่ถ้าเอาเงินให้สิบ่ซื้อแนวหวานบ่ฮะไอ้สิแม่บุญจะเอาเงินให้ไปอันผู้ละโอ้แต่เงินแม่นวลให้ได้เนาะ หาเงินให้เงินเพิ่นซื้อข้าวต้มขนมก่อนแต่ว่าอยากกินของแนวหวานเด้อนางเด้อ
โดย
ของเพิ่นเอาขนมให้ก็กินไปพุ่นก็ซื้อน้ำโคกน้ำเค็ก กับมีบ่ยัง
เบิ่ง
ว่าบ่ให้กินกินข้าวก็อิ่มแล้ว
จักมันอยู่นี่ มีเท่าไหร่ นับมึงดู <coughs> นับมึงดูมีเท่าไหร่อ่ะ กันแบ่งกันเด้อ
โดย
เนี่ย โอเค ไหม ถ้าว่าบ่อยากถือเป็นลายก็ฝากไว้นำเป็นตู้เด้อ
โดย มี 12,000
โอเคปันกันเด้อปันกับน้องเด้อ
โดย โดย
โดยไปสันตู้มีแต่ว่าเฮาสิขอตัวกลับก่อนมีแต่มีหยังเพิ่มเติมเนี่ยเฮาสิเข้ามาหาใหม่เด้อตู้เด้อ
โดย โดยโดย
โด
โ
ยสบายด
สบายดี
ดยสีบายด
บ๊ายบายเดินีทางปลอดภัยเด้อแม่บุญเดินทางปลอดภัยเด้อแม่บุญ
เนาะ โดย ไปบัดนี้ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสบุญเนาะ ก็ได้มาแจ้งข่าวดีเพิ่มเติมเรื่องค่าสร้างพี่น้องเอ้ยเรื่องเฮือนน้องสมโอยเนาะ ก็มีงบไอ้ น้ำสบุนตอนนี้ มีอยู่ 15,000 บาทเด้อพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นทางสบุญกันเนาะ ท่านผู้ใหญ่ท่านแรกที่เพิ่นได้ช่วยสมทบเข้ามา 5,000 บาทนี่ก็เป็นของทางคุณยายอยู่ทางฝั่งไทยใจดีที่เพิ่นบอกประสงค์ออกนามก็ขอขอบคุณขอบคุณทางคุณยายหลายๆเด้อขอให้คุณยายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อเนาะที่ได้ช่วยสมทบเข้ามาในครั้งนี้โดยแต่กะที่สบุญดื่มบ่ได้อีกทั้งสองท่านก็คือทางเอื้อยบิ้งไอเพชรของเฮานี่แหละพี่น้องเอื้อยฮักของไอฮักของเฮาเนาะก็ขอให้เอื้อยกับอ้ายทั้งสองขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเอื้อยเอ้ยเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ นอนรับก็ขอได้เงินหมื่นตื่นมาก็ขอได้เงินแสนแบนมากขอได้แก้วมณีโชคเด้อเอื้อยเด้อขอบมกขอบใจเอื้อยหรือว่าขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยเนาะที่เอื้อยได้วางใจให้น้องเป็นสะพานบุญให้ตั้งแต่ แรกตั้งแต่ สบุญเฮ็ดสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเอ้ยกับอ้ายเพิ่นก็ได้วางมุกวางใจให้ทางสบุญเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาตลอดไปเด้อพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ดีมุกดีใจเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ถ้าสุดเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็จะได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อถ้ามีอย่างเพิ่มเติมทางเฮาก็จะแจ้งบอกพี่บอกน้องอีกเทื่อนึงเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนน้องส้มโอสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี